อีกหนึ่ง The Big Match ของค่ำคืนนี้ เจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเปิดคลังพระแสงที่เอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของจ่าฝูงอย่างชาวเลแมนเชสเตอร์ซิตี้คืนวันอาทิตย์ที่ 8 ตุลาคม 2566 22:30 น.เป็นต้นไปศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงยิ่งนักหากใครพลาดท่าอาจจะเสียหายถึงขั้นท่านผู้นำเปลี่ยนมือได้ทันทีอยู่ในช่วงฟอร์มดีฟอร์มดุด้วยกันทั้ง 2 ทีมแบบนี้ยังไงก็ได้ลุ้นได้เสียวเกิน 50 นาทีอย่างแน่นอนเจ้าบ้านอาร์เซนอลปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนแข่ง 7 ชนะ 5 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ให้ใครในลีกเลยฤดูกาลนี้ยิง 15 เสีย 6 ผลต่างประตูได้เสียบวก 9 มี 17 คะแนนนัดนี้เล่นในบ้านมีโอกาสขยับนำเป็นจ่าฝูงอวดแฟนๆให้ได้กรี๊ด and meet กันแบบทั่วหน้าคาบ้านในรังปืนในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีเรื่องที่จะยอมง่ายๆปัจจุบันแชมป์เก่าอยู่ในอันดับที่ 1 ของตารางแบบหายใจคล่องปอดแต่ไม่คล่องตูดแข่ง 7 ชนะ 6 แพ้ 1 ยิง 17 เสีย 5 ผลต่างประตูได้เสียบวก 12 และมี 18 คะแนนนัดนี้ถือว่าเริ่มมีแรงกดดันเพิ่มมากขึ้นเพราะต้องออกมาเยือนถิ่นปืนใหญ่แบบเพิ่งแตกให้หมาป่ามาในนัดที่แล้วหากพลาดอีกในนัดนี้มีหวังงานหยาบแน่นอนสำหรับชาวเลผลงานนัดล่าสุดของอาร์เซนอลก็เพิ่งจัดงานโหดหมด Family Show มาซะด้วยเมื่อพวกเขาบุกไปอัดบอลหมัดมา4-0ถึงในบ้านของสาวหัวแข็งแม้ผลงานที่ผ่านมาจะดูดีบ้างนิ่งบ้างสลับกันมาก็ไม่เป็นไรงานหนักงานใหญ่ต้องนัดนี้ที่ยังไงก็ห้ามแพ้เด็ดขาดถือเป็นการต่อสู้กันโดยตรงของ2ทีมที่เคยขับเคี่ยวกันมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วหากต้องการจะพลิกสถานการณ์ให้มาอยู่กับทีมนัดนี้ต้องชิงจังหวะขึ้นไปเป็นผู้นำแทนให้ได้สถานเดียวเท่านั้นส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดล่าสุดผลงานสะดุดแบบเสียหายเมื่อบุกไปพลาดท่าแพ้ให้กับเดอะมะป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สมาแบบเฉียดฉิวด้วยสกอร์2-1พลาดท่าแพ้ครั้งแรกในลีกให้กับวูฟที่ก็ใช่ว่าเปิดตัวมาในฤดูกาลนี้จะผลงานดีอะไรมากมายก่อนหน้านั้นจัดการได้ดีมาโดยตลอดไม่รู้ว่าจากการเผลอสะดุดในนัดที่ผ่านมาจะส่งผลกระทบถึงจิตใจชาวเลได้มากน้อยขนาดไหนของแข็งของใหญ่มาใส่กันเองแบบนี้สมาธิต้องนิ่งห้ามลกห้ามเหวอเป็นอันขาดผิดพลาดนิดเดียวอาจโดนลงโทษจนถึงแพ้เลยก็เป็นได้คู่ตูนางันคู่นี้คลุกวงในกันมาแล้วทั้งสิ้น 52 นัดอาร์เซนอลดีกว่าหน่อยเพราะชนะ 23 เสมอ 10 และแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 19 เกมถือว่าเหนือกว่านิดหน่อยก็พอจะสูสีกันได้อยู่สำหรับคู่นี้แต่เมื่อมาดูสถิติแบบเจาะลึกที่ซัดกันมานี่คนละเรื่องกันเลยเพราะ 5 นัดหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับเป็นฝ่ายที่ข่มยับจับขึงพืชแบบไม่ให้ผุดให้เกิดแบบคุมกำเนิดกันยังไงยังงั้นปีนี้เจอกันมาแล้ว 2 ครั้งแมนซิตี้ก็เอาชนะได้ทั้ง 2 เกมเลยทั้งเหย้าทั้งเยือนพี่แม่งฟาดเรียบให้หมดแถมแต่ละนัดก็จัดหนักจัดขาดซะด้วยให้ตายเหอะเรียงสีเรียงเบอร์ก็ผลงานแจ่มแบบเบอร์ตองมากกว่าอาร์เซนอลเข้าไปอีกคุยกันมาถึงตรงนี้ก็ชักจะหวั่นๆแทนเจ้าบ้านอย่างไอ้ปืนยาวเข้าซะแล้วแต่แม้ว่าจะดูคมดูขาดกันยังไงก็มองว่าคู่นี้ได้เจอกันทีไรมีงานเหนื่อยงานใหญ่ให้ได้ตอบโต้กันมาโดยตลอดอยู่แล้วที่ผ่านมาไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่มองว่านัดนี้พวกพี่ๆคงจะใส่กันยับแบบสับกันเละอย่างแน่นอน